สวัสดีครับผม คลิปนี้เราก็เจอกันอีกแล้วครับผมเนาะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง กฎหมายครับผมเนาะกฎหมายที่ สร้างขึ้นมาด้วยผู้สร้างครับผมเนาะใครคือผู้สร้างใครคือผู้ที่เป็น คนที่ ได้รับผลประโยชน์ คนที่ไม่ได้รับผลประโยชน์ครับผมเนาะโดยหลักๆแล้วมันมีเยอะแยะมากมายครับบนกฎหมายแต่ว่ารูปแบบกฎหมายที่ให้กับภาคประชาชน และก็หน่วยงานภาครัฐเจ้าหน้าที่ มันก็มีเยอะครับผมเนาะแต่ว่ารูปแบบสิ่งต่างๆที่มันเป็นกลไกที่มันตัดพ้อต่อว่าหรือแม้กระทั่งในรูปแบบที่สร้างขึ้นมาไม่มีเหตุผลใดๆเลย หรือสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกล่อ เพียงแค่ว่าสร้างขึ้นมาให้เด่นเท่านั้นเอง แต่ว่ารูปแบบของ ข้อโทษเอาผิดครับผมเนาะ โทษข้อผิดนี่มันมันมันไม่น้อยมันน้อยเกินไปครับผมเนาะบางข้ออ่ามันก็ไม่เกินประมาณนี้ไม่เกินหมายความว่ายังไงครับผมเนาะถ้าไม่เกินมันก็ไม่มีคำระบุอธิบาย มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะมันมันมันไม่ เจาะจงมันขึ้นอยู่กับ ตุลาการครับผมเนาะมันขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ที่มีดุลพินิจว่าไม่เกินเท่านั้นเท่านี้แต่ว่ารูปแบบที่มันจะตัดสินนั้นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอาจจะเป็นกลไก สู่ในรูปแบบของคอร์รัปชันมี เห็นเพื่อนพ้องพี่น้องหรือว่าในรูปแบบของ มีทรัพย์สินเงินหรือหน้าตาหรือยศถาบรรดาศักดิ์ที่จะเพิ่มขึ้นมาก็เป็นกลไกอีกรูปแบบหนึ่งของกลุ่มมีอิทธิพลกลุ่มคนรวยแม้กระทั่งกลุ่มคนจนเนาะที่จะจะเข้าไปเป็นร่วมด้วยช่วยกันอาจจะดึงเข้าไปหรือว่าตกเป็น กลไกเกมของคนที่วางแผนอยู่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะก็ฝากฝากกลุ่มที่คนที่เป็นผู้สร้างกฎหมายจริงๆจังๆรูปแบบสิ่งที่มันบกพร่องคือรูปแบบนี้เลยครับผมเนาะนี่คือจุดแรกที่เป็น ไฮไลท์เลยครับผมเนาะเป็นช็อตเลยคือรูปแบบของโทษข้อผิดนี่แหละครับผมเนาะก็ฝากให้กับ มันก็มีเยอะพอสมควรถ้าจะเอาขึ้นมาหยิบยกขึ้นมามัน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 เยอะพอสมควรครับผมเนาะถ้าจะ การคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าระยะเวลาหรือรูปแบบที่มันปัดตกไปหรือมันจะหักล้างกันเองโดยที่ตัดเส้นทางการคมนาคมของคนที่ รู้จริงหรือว่าคนที่จะเข้ามา support จริงๆคนที่ทำจริงๆหรือหน่วยงานสิ่งต่างๆที่ กลุ่มก้อนใดๆที่จะเข้ามาก็เป็นการสกัดไว้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะก็ฝากเอาไว้ด้วยครับผมเนาะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเราจะมาพูดโทษข้อผิด รูปแบบใหม่กันครับผมเนาะวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผม วันหน้าคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม